โรงเรียนบ้านป่ากล้วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบแปด ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นายณรงค์บุญแถว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่ากล้วย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนมีมาตรฐานสู่สากล ครูดีมีคุณธรรม เป็นผู้นำทางการศึกษา นักเรียนก้าวล้ำ นำมาตรฐาน ประสานการปฏิบัติตามรอยเท้าพ่อ อยู่อย่างพอเพียง คำขวัญโรงเรียน รับผิดชอบ มีวินัย ใส่ใจในหน้าที่ ในด้านการจัดการเรียนการสอน มีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนหลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมศีลธรรม และประชาธิปไตย
บัตรดีเบอร์สอง
มีการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทาง ดี แอล ที วี ดำเนินงานตามนโยบายปีทองของการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแนะแนว ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมสภานักเรียน มีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม สำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ และจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ สำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ มีแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแผนการนิเทศภายในโรงเรียน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประกาศเจตนารมณ์ นโยบายงดการให้ไม่รับของขวัญของผู้บริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านป่ากล้วย ได้เข้าร่วมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนอยู่ในระดับ บี และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลคะแนนอยู่ในระดับผ่านดี ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาภาษาไทย รายวิชาภาษาอังกฤษ และรายวิชาคณิตศาสตร์ มีผลคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ และในรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีผลคะแนนสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านป่ากล้วย ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย สำหรับเด็กปฐมวัย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
โรงเรียนบ้านป่ากล้วย โรงเรียนบ้านหนองบอน โรงเรียนภัทรารักษ์วิทยา
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านป่ากล้วย เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้รับคะแนนการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงจิรัชยาบัวศรี นักเรียนโรงเรียนบ้านป่ากล้วย เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านป่ากล้วย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ รอบตัดสิน ระดับพื้นที่ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านป่ากล้วย ได้รับรางวัลระดับดี ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก จากการคัดเลือกผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านการนิเทศภายในโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านป่ากล้วย ได้รับรางวัลระดับดีมาก ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก จากการคัดเลือกผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านการนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่ากล้วย ผ่านการประเมินโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา ระดับยอดเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านป่ากล้วย ผ่านการประเมินตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาว